ยิงหัวคมที่สุดในเกม Free Fire อะไรเงี้ย
มันคือใครตอบ
คือกูศรรามโนวันยิงหัวโนหนึ่ง
พี่ศรรามโนศูนย์จุดหนึ่งขอลิงก์ดิสคอร์ดหน่อยครับพี่รามคน
ใช่เหรอ
เฮ้ยเอาเลยมึงกดแล้วมึงเอาแล้ว
หล่อ
แล้วมันกดห้องต้นตีนอะไรมาดิโอ้ ย
มันคืออะไรห้องอะไร
สรามงูมันโง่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 สระโององูไม้เอกหอหีบสระอี
ไอ้เหี้ยนี่มันหนึ่งหนึ่งไปหรือเปล่าวะ
หนึ่งหนึ่ง
ไม้ยมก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 
เอ้า พี่ยืนตึงไงหนึ่งหนึ่งแบบไหนมันก็ได้
มันไม่ใช่ map อย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นครับน้องมันอยู่ที่ว่ามัน
เอามันมัน
map map นั้นมันเป็น map แข่ง map map นี้ไม่ไม่ ไม่ work ไอ้เหี้ย
อ่ะ แล้วนี่ map แล้วแล้วนี่คือ map อะไร
โอ้ดูแม่งกด map อะไรมาเนี่ย
มึง map อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> มึงอย่าอ้างก็ร้องได้ไหมศรราม
โอ้
อย่าเออ ถ้าชนะได้พี่ให้เลยห้าร้อย
เว้ย ฮะ โอ้โห ให้กูห้าร้อยเฮ้ยได้ตังค์ได้ตังค์กินขนมฟรีแล้วว่าแม่งเอ้ยชิ
ไม่
เมื่อคืนผม
ว
มันมาค่าตัวแม่
เลียฮีอีซูนีจนร้องไห้เลยค้าแบบ
ๆอ่ะ หัวแตกนะหัวแตกนะนี่หัวแตกนะ ไม่รู้นะครับคุณดูมึงฟังหูมึงมึงใส่มึงใช้หูพวกมึงฟังนะมันบอกว่าถ้ากูยิงมันชนะมันจะให้กูห้าร้อยโอเคครับ
ใช่ ชนะถ้าชนะให้ห้าร้อย
มาดิ กูขอจัดเม็ดเดียวเลยดีกว่าว่ะ Indafz อะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย <laughs> เมื่อกี้อะไรอ่ะ เอ้า
คุยแม่งบดเอาไปไปตอนก้าน
อะไรนะ
เชยมด
โดนอะไรกันนะ
มด
มดอเมซอน
เฮ้ยแม่งสงสัยจะติดมาตอนที่กูไปซื้อกาแฟอ่ะ
<laughs>
โหแม่งเอ้ย มา เมื่อกี้กูยังไม่เอาจริงอะ
ทำไมสอนรามถึงถึงเล่นแบบนี้อ่ะครับ
กูเอาจริงละ มา
ไม่ไม่เห็นตึงเหมือนในคลิปเลยผมงง
มึงแยบปากดิมากูเอาจริงละ
ศรราม ศรรามชื่อเล่นชื่ออะไร เฮ้ยกูตก
โง่ชิบหายเลยไอ้เหี้ยเนี่ย โง่ไอ้เหี้ย
ศรราม
อะไรอะ
ศรราม
อะไรอะ
รามเพื่อนรัก
อืม
ได้ยินปะ
มึงเคยโดนถีบตกเตียงไหมวะ
โอ้ ราม
อืม มึงอีกทีนึงอ่ะเดียว
อะไรเป็นอะไร หนึ่งหนึ่งแพ้อย่าโวยวายได้ไหมอย่าโวยวาย
ไอ้เหี้ยดูเล่นดิโอ้โหเล่นปืนอะไรอ่ะ
พี่พี่รามไม่ได้โปรนะครับเขาแค่ให้แม่สุนีเล่นให้
ดีเซิร์ต เอา
มาเด้
เอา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  ไอสอนราม ไอสอนราม
ทุกคนอย่าไปด่าเขาเลยสงสารเขาแม่เขาตายห่าตายโหงไปนานละครับ
ไอสอนราม อีซูนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงเอาไอ้วอออก เอาเอาเอา
ดีแต่ปากเล่นโง่โง่บ๊อบโน่หนึ่งทุ่มแม่ย้อยอ่า
ดูมันเล่น
เอ้า ตายแล้วเหรอ
โอ้โห
เม็ดเดียวเองนะ เข้าหัว
ค่าอาหาร
Indafz กระบาลโยก
โห
ไวไปหรือเปล่าเนี่ยไวไปหรือเปล่าหัวแตกนะนี่หัวแตกนะ
เข้าหัวด้วยเมื่อกี้เข้าหัวด้วยใช่ไหม
ไอ้เอ้ยโคตรตึงอ่ะเอาหัวเอาหัวกระบาลโยกเลยอ่ะไอ้ศรรามแม่งตึงเกิน ไอ้ศรรามมึงก็ตึงเกินไป
เออตึงเกินไป
อยากโดนตึงๆอ่ะ
ชอบอ่ะ
Indafz มีแค่นี้เองเหรอมีดีแค่นี้เองเหรอ
อุ้ยไม่ตาย
น้องไม่ตายยิงไม่โดนนี่ซัดมันเลยไม่ตายไง
โห บอกกูยิงไม่โดน อุ้ย
สุนีหีดำเปล่าครับพี่ศรรามลิงบาบู
มันแหลกอ่ะ ปล่อยให้เด็กมันตายใจไปก่อน
วันนั้นผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ข้างทางชื่อว่าสุนีแล้วสุนีถามว่าเที่ยวไหมอยากทราเบล
เอา เอา แล้วมันจะเงียบทำไม
อืม หัวแตกเลย เมื่อกี้หัวใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้หัว หัวไม่ตีน
แดงฉานเลยเมื่อกี้เขาหัวกระดอนกระบาลแยกเลยอะ
ประบาลใคร
ฟุกกระเป๋าอะไรครับฟุกกระเป๋าอะไรฟุกอะไรกูฟุกอะไรครับคนดูกูฟุกไหน ไม่ได้ฟุกนะ เดี๋ยวจัดให้ดูอีกสักหัวดีกว่าว่าเด็กๆ
โห มึงเล่นแบบนี้ เล่นแบบนี้ ได้ดิศรราม ไอ้ศรรามน้องรัก จัดให้ เป็นอะไร แอคอยู่เหรอ
อืมอืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอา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 เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเอาแล้วมันจะกดตัวทำไมอ่ะ
ไม่ได้กดตัว
พี่ศรรามต้องเป็นราชาฟรีไฟแน่ๆดูจากเศษปรากฏตัวอย่างโหดไม่มีหัวสักเม็ดเลย
เฮ้ยเอาเอาเอาดูมันเล่นดิเอาดูมันเล่นดิเอา แควกตายเยอะนะ
ตาย
นายชาญโสโครกชาวิศวรรณกุลได้เสีย
โอ้แม่ งอะ
เอาตายเฉย
ชีวิตคาสตรีมณวันที่ยี่สิบ
เอางง
กันยายน ปี สองพันห้าร้อย
งงเลย
คุยวะ
หกสิบสาม ทางทีมงานของ
นี่พี่งงนะ น้องรามทำไมน้องรามไม่ขึ้นมาพี่งงตรงเนี้ย
อีสัตสุนีหน้าฮีสุนีอีสุนีฮีบานโดนรุมเซิง
ได้
อะไร
ฮีไม่เหลืองซากอีดอกสุนีหน้าฮีอีดอกอีร่านอี
น้องราม น้องรามไหนบอกไหนบอกได้ว่าแบบจะแพ้แพ้แพ้แล้วจะทำอะไรนะ แพ้แพ้แล้วน้องรามจะทำ
กูไม่แพ้หรอกมึงอะป้ากูไม่แพ้หรอกไอ้สัสกูแพ้มึงยังไอ้เหี้ย โทษทีนะสกอร์ค้ำคออ่ะฮัม
น้องน้องน้องรามจะอะไร อุ้ย ผมแม่งเกิน ที่สอนไปให้ลูกรักแม่งใช้ได้ผล เม็ดเดียว หัวแตกหัวโยก
สอนอะไรยิ่งสอนยิ่งโง่สอนรวยหัวคามศรรามหัวควย
หัวสะโพกร้อง
สุนีตายยังครับพี่ศรรามผมอยากเย็ดสุนีมาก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 
อ่ะ เมื่อกี้ทำไม ดูดหัวแม่ตีนอยู่เหรอ ได้ข่าวว่าสุนีโดนสิบล้อลากไปแดก
พี่หน้าตาเหมือนแบมแบมกันครับ
อืม
เอ้าใครวะน่ะ
กูปากตอแหลครับหน้ามึงเหมือน
ใครคอมเมนต์
ลากไปแดกมันูพ่อมึงสิบล้อลากไปแดกแม่มึงเองก็เปล่าโดนสิบล้อหอมนั่นน่ะ
ลิงบาบ
ใครว่าพี่ศรรามขนาดนั้นวะ โอ้โหแม่นเกินแม่นจริงว่ะ ชอบมาแบบนั้นอ่ะ ศรรามก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
โทษทีนะครับคนดูพอดี
<laughs>
<clears throat> ผมติงอะไรเงี้ย
ไม่ศรรามไม่ต้องแชทมาบอกว่าให้ล้มมวยนะไม่เอา ไม่เอา
ไม้ยมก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 
ฮะ ได้ดิ
เชี่ยกล้องกูไปแล้ววะ มา เชยแม่งไปกล้องแม่งไม่โฟกัสความหล่อกูเลย
ศรรามอันดับหนึ่งในวงการเกมเอฟซีครับ
ความสะทุนนะเปล่า
ไอ้สัตว์หลาแม่งก็ตึงเกินไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หลามึงก็ตึงไป เฮ้ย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 
อะไรวะน่ะ
มาดิ มาดิวัดระยะไกลมาดิมึงมาดิ
มึงจะแอคหาพ่อมึงเหรอมึงจะแอคหาพ่อมึงเหรอสุนีฮีครุน
มาดิครับ วัดระยะไกลวัดระยะไกล
เอาแล้วมันจะกดขาทำไมอ่ะ
ไม่ได้กดค้าง
ศรรามราชากดตัวของฟรีไฟคนใหม่
ไอ้เหี้ย ราชากดตัวมันพ่อมึงอ่ะ กูยิงเข้าแต่หัวไอ้สัส แล้วกูกดตัว อ๋อ อ๋อแล้วมาเนี่ย
กะโหลกกะโปกสีผมเหี้ยอะไรนึกว่า
เอากูตาย
พี่ทำไรพี่
ไม้กวาดกรวด
กูตายเอากูตาย
ศรราม
น้ำไอ้สัตว์
เอา เอาดูมันเล่นนี่เอาเอา เอาดูมันเล่นดิเอาเล่นอะไรเนี่ย โอ้ยกูตายแม่งเลย
โอ้ย
มันจะตีอะไรเนี่ยยินรัก
ไม่พี่ทำไรเมื่อกี้
พี่ทำอะไรพ่อพ่อมึงอ่ะมึงจะทำอะไร
พี่จะปาระเบิดใส่ผมทำไม
โอ้ยไปละเพื่อนใส่
แอคหาพ่อมึงหรอไอแมงวันหัวเขียว
มึงละปาใส่กู โอ้ย
พี่จะปา พี่จะปาระเบิดใส่ผมทำไมเมื่อกี้
มันพ่อมึงอะมึงปาระเบิดใส่กู
เมื่อกี้ระเบิดมาเด้งมาหาผม พี่อย่าเล่นระเบิดได้ปะผมขอร้องล่ะ
โอ้ยกูไม่ได้เล่น
พี่อย่าเล่นเลยระเบิดอ่ะมันไม่ดีพี่
โอ้ย
พี่ศรรามหน้าเหมือนแบมแบมแต่แก้มเหมือนลิงบาบูจากแม่สุนีนะลูกราม
มึงเงียบปากไปดิ จากแม่ลิงบาบูมันพ่อมึงอ่ะเฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ศรรามราชาโมคนใหม่
มาดิ
ลูกรักอยู่ไหนลูกรัก อุ้ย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 มาแล้ว
มึงจะหนีทำไมอ่ะ เฮ้ยแล้วมึงจะเล่น เอ ดับเบิลยู ทำไมอ่ะ
มึงจะแอคหาพ่อมึงเหรอศรรามอัด
ไหนเอบิวพี่
เฮ้ยเล่น
ตัว
เอ ดับเบิลยู สัส
ปืนพกนี่
โอ้แม่ไม่อยากเล่นแล้วไอ้เหี้ย
ปืนพก ปืนพกผมเล่นปืนพกพี่
ผมเล่นปืนพกบ้านพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยตาม เอ ดับเบิลยู ออกมายิงกูโอ้เว้ย
โอ้ย พี่
มึงจะหาหมาแม่มึงเหรอ
พี่จะเล่นปืน เอ ดับเบิลยู ใส่ผมทำไมเมื่อกี้
กูตลกกับมึงไหม
ทำไมคนดูนิสัยไม่ดีครับทำไมไม่บริจาคตังให้ขอทนา
พี่จะเล่น เอดับเบิลยูใส่ผมทำไม พี่จะเล่น เอ ดับเบิลยู ดิพี่สอนรามไม่เอา พี่สอนราม
มึงอย่าปากดิ
เฮ้ยใครยิงพี่สอนรามเล่น เอ ดับเบิลยู
กูไม่ได้เล่น เอ ดับเบิลยู
พี่สอนรามเล่น เอ ดับเบิลยู ใส่ผม
กูไม่ได้ซื้อกูไม่ใช่ปืนพกเนี่ย
พี่สอนรามเล่น เอ ดับเบิลยู ใส่ผม
กูไม่ใช่ปืนพก
อัดตัวอัดตีนดอกโดนหัวสะทุนได้สุนีจริงๆห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าป
อ้าว พี่สอนรามเล่น เอดับเบิลยูใส่ผม พี่สอนราม
กูไม่ไหวแล้วยันแม่
ลอแดงแดงเวอร์ชั่นเขมรสุนีตัว
มึงจะให้กูอีดับกูถามมึงจะเอาไอ้กู มึงมานี่ดิ มึงจะเอาไอ้กู อืม มึงจะเอาไอ้กู อ้า
เฮ้ย
กูถามมึงกู
พี่ทำไรอ่ะ
ว้า มึงจะมึงจะเอาไงกูมึงจะเอาไงมึงจะเอาไงกูไอ้สัส
พี่ทำไร
มึงจะเอาไงกู มึงตอบกูดิเหี้ย เฮ้ยเต็งว่ะแม่งไม่อยากเล่นแล้ว
พี่พี่ทำไร
มึงจะเล่นหาแม่มึงเหรอ ดับเบิลยู อ่ะกูถาม
อ่ะผมผมเล่นดีผมเล่น Desert พี่
ไปเล่นกับพ่อมึงไอ้เหี้ย
ผมเล่น Desert เนี่ยผมมาแล้วเนี่ยเนี่ย Desert พี่ Desert แปดนัด
อย่าเพิ่งยิงกู กูบอกอย่าเพิ่งยิงกู
โอเคพี่โอเค
ศรรามอัดตัวเลวเอ๊ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยไปเล่นกับพ่อมึงได้ยินแม่
พี่พี่เป็นไร
ไม่เกณฑ์ขึ้นไว้
พี่ตอนล้ามไหวเป้าไหวเป้า พี่ตอนล้าม
เยอะ ไม่เกณฑ์ขึ้นไว้สัน
อะไรนะ อะไรขึ้นหัวนะ
เพราะมึงไอ้ยัดแม่
ประกาศนายชาญโชควิศววรกุลได้เสียชีวิตณวันที่ยี่สิบกันยายน
พี่ไหวเป้า ไหวกับผมเป้ายิงหัวแลกหัวแลกหัวอะไรเงี้ย
แลกหัวพ่อมึงอะไปเล่นกับพ่อมึงได้ยัดแม่
ญาติญาติต่างมาร่วมงานศพอย่างล้นไห
ไปเล่นกับพ่อมึงนะ
ไอลิงบาบูขี้แอไอศรรามไก่อัดตัว
ฮัดใบแม่งออกดินเลยดีกว่าไอ้เหี้ย ไป ตายโหงตายหาซะละมึงอะ เฮ้ยแม่ง เจอแต่เหลี่ยมเจอแต่เปรียบ